สวัสดีค่ะ เป็นพัฒนากรที่รับผิดชอบตำบลบ้านหานอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนที่ได้เข้ามาสนับสนุนในหมู่บ้านให้มีการปลูกผักทั้งหมดน่ะประมาณเกินกว่าสิบชนิดนะคะผักที่ปลูกแล้วก็พอเข้ามาในหมู่บ้านปั๊บทุกคนจะมองเห็นถนนสายหลักนะคะในการส่งเสริมให้มีการปลูกผักสองข้างทางนะคะ สามารถที่จะเป็นอาชีพหลักก็ได้อาชีพเสริมก็ได้เพื่อให้มีรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะส่วนผักที่ส่วนมีการรวมกลุ่มเสร็จผักที่ปลูกขึ้นมาถ้าเยอะเกินไปก็จะเอาไปจำหน่ายที่ตลาดหรือการรวมกลุ่มในของชาวบ้านด้วยกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผม นายไพศาล พรหมจันทร์กำนันตำบลมะนานนะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชม ตำบลปักเนาะนะครับเป็นหมู่บ้านที่ปลูกผักหลายๆชนิดของตำบลมะนานนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมสวนของผมนะครับเป็น โคกน้องนานะครับเมื่อปีหกสี่นะครับตอนนี้ก็ทำมาได้ปีกว่าๆเลยครับนี่คือผลผลิตที่ได้นะครับ ก็มี ส้มมะจุกสตอกล้วย นะครับ นี่ครับส้มมะจุกก็เริ่มเป็นแล้ว ผมก็ไหวมั่งบางต้นนะครับเพราะว่าถ้าไหวลูกมากเกิน ต้นมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับผลผลิตที่ได้เด็กเริ่มก็คือกล้วยนะครับพอกล้วยอายุ แปดเดือนก็ได้ผลผลิตเลยครับนี่รุ่นที่สามเนี่ยนะครับกล้วยเป็นครับ
บนปากนอกนี่มีอะไร
ตำบลบางนอกก็คือหมู่ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ก็มีปลูกผักปลูกผักเนาะนะครับ ก็มีผักชะอม ยอดยาหลวงหรือยอดวัวคลอกนะครับ แล้วก็ ตำลึง ยอดมะกอก แล้วก็มีมันปูหลายๆชนิดนะครับหมู่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
เป็นแนวคิดในการรณรงค์เรื่องของการปลูกผักในขั้นของตำบลนะคะกำนัน
ครับเพราะว่าถือว่าตำบลมะนาน เป็นเป็นตำบลที่ มีกลุ่มเกษตรกรเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ครับ นอกเหนือจากอาชีพกรีดยางแล้วถือว่า เป็นอาชีพหลักเลยครับจริงๆเป็นอาชีพหลัก ไม่ไม่รองจากจากส่วนยางเลยครับเป็นอาชีพหลักที่ทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับทำให้คนในชุมชนมีรายได้ ทุก ตลอดฤดูกาลนะครับเพราะว่าเรามีตลาดนัดชุมชน เราไม่ต้อง ไม่ต้องออกไปขายข้างนอก
กับกำนันเนี่ยว่าเน้นขับรถเข้ามาใน บ้านห้านเนาะบ้านห้านเนี่ยเกือบทุกหมู่บ้านเลยคลองข้างทางถนนน่ะกว่าเน้นมีผักเยอะเลยค่ะมีชะอมมีถั่วฟักยาวมีถั่วพูมีอ่าอะไรนะวันนั้นนมเยอะแยะเลยเอออันนี้เป็นแนวคิดแบบไหนอะคะคลองข้างทางทางนี้มีผลผู้คนรักกันนี่วันนั้นหนุ่มบอกเนาะเออ
อ่าครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าทุกพื้นที่ของตำบลร้านที่เป็นพื้นที่ว่างจะทำให้มีรายได้หมดทุกพื้นที่ครับก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ทำให้คนมีรายได้เลยก็เป็นอาชีพหลักบางครัวเรือนก็เป็นอาชีพเสริมที่มีรายได้ช่วงที่ว่า ว่างเว้นจากการทำงานอย่างอื่นนะครับ
การทำผักยกแคร่นะคะ ตอนแรกอบรมเฉพาะผู้สูงอายุก่อนนะคะ ในหมู่บ้านของบ้านหานเรียกผู้สูงอายุทั้งหมดนะคะ เข้าไปอบรมเกี่ยวกับการทำผักยกแคร่ นะคะ ประมาณ ยี่สิบ คนได้นะคะ ช่วงนั้นเขาเข้ามาอบรม ทีนี้แม่ก็เป็นผู้สูงอายุส่วนหนึ่งนะคะ คนหนึ่งที่เข้าไปอบรมกลับมานะคะ ตอนแรกพื้นที่ว่างๆอยู่ตรงนี้จะเป็นทำกับพื้นหมดเลยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าทำยกแคร่ไม่ต้องเข็ดเอวไม่ต้องปวดไม่ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เสร็จแม่ก็กลับมาทำพอหลังจากนั้นหนูก็ เห็นแม่ทำมันก็โอเค หลังจากนั้นก็ทำยกแคร่ขึ้นมาจากหนึ่งแคร่นะคะ ก็ทดลองแล้วมันก็โอเคนะคะ ไม่ เอ่อไม่ต้องเข็ดไม่ต้องปวด ก็เลยเริ่มเป็นสองหนึ่งแคร่สองแคร่สามแคร่ขึ้นมานะคะ
เป็นการต่อยอดผลสำเร็จของการดำเนินการ การน้อมนำแนวพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่จังหวัดสงขลาได้ ดำเนินการมาแล้วก็นำแนวคิดส่วนนี้มาต่อยอด ให้พระนครของเราทุกคนเนี่ยต้องมีหมู่บ้านตัวอย่างหมู่บ้านต้นแบบที่เราเรียกว่าหนึ่งพระนครหนึ่งหมู่บ้านต้นแบบการน้อมนำแนวพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารเราเห็นได้ว่า ทุกวันนี้ หมู่บ้านของจังหวัดสงขลา ทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งพระนครทุกคน ได้ลงไปคัดเลือกหมู่บ้าน ที่ สร้างความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมาเป็นหมู่บ้านต้นแบบเพื่อนำเสนอ แต่โดยภาพรวมแล้วในทุกหมู่บ้านเราก็ดำเนินการ แต่การดำเนินการครั้งนี้เราต้องการเห็นผล ว่าความสำเร็จที่แท้จริง ที่เห็นผลเป็นรูปธรรมเนี่ยเป็นอย่างไร รวมทั้งต้องเฟ้นหาหมู่บ้านที่ดำเนินการในเรื่องของ บ้านนี้มีผลผู้คนรักกันด้วย ดังนั้นการที่จะสร้างและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีพื้นฐานรากฐานการสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยปลูกผักปลอดภัยไว้กินเองโดยการเลี้ยงสัตว์มีโปรตีนอย่างง่ายๆรับประทานในครัวเรือน และหมายถึงรวมว่า ถ้าหากว่าเรามีเหลือกินเหลือใช้ก็จะมีผู้ที่จะรวบรวมไปนำส่งตลาดเพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ต่อหนึ่งนี่คือผลสำเร็จที่เห็นผลได้อย่างชัดเจนครับ